จริงเรื่องนี้ดูแล้วก็ยังไม่ได้เข้าถึงขนาดนี้ผมก็รู้
ครับ
มันไม่แล้วแต่ผู้ใหญ่ท่านพิจารณาเราก็ไม่รู้ว่า มันคือจะเข้าไม่เข้าเนี่ยผมก็ไม่ใช่นักกฎหมายอ่ะ
เพราะบางคนเขาจะบอกว่าโอ้โหเนี่ยเอาไว้ดัดหลังพวกส
อ่า มันก็ดักเอาไว้ก่อน
มัน
สแตกแถวหรือเปล่า
ไม่ ก็แล้วแต่คิดแต่ว่าผมถามว่ามันผิดปกติไหมล่ะครับคุณอยู่พรรคนี้
ก็เป็นมาตรฐานที่ควรจะเป็น
อืม
ฝักใฝ่พรรคเมืองอื่นที่สนับสนุนผู้สมัครในตำแหน่งพรรคอื่นใดๆที่ไม่ของพรรคเอ้า
อืมอืม
ผมถามว่าสมมุติว่า
เออ
คุณเป็นฝ่าย รัฐบาลเอาความจริงดีกว่าโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ครับ
อืมอืม
พรรคอยู่ฝ่ายรัฐบาลต้องเลือกท่านเอเป็นนายกรัฐมนตรีฝ่ายค้านต้องส่ง
สวน
เป็น
นายกแข่งด้วยใช่ไหม
อ่า
แล้วคุณไปเลือก
ก็เป็นงูเห่าอ่ะ
อ่า
อ้าว
ใช่ไหมอืม
ก็ไม่ควร
ไม่จริงๆหลักการ
มันได้ไหมผมถามอย่างเงี้ยไอ้เงี้ย
อ่ะ
เข้าใจฮะ
ชัดไหม
ถ้าคิดตามหลักการจริงๆมันก็ควรจะแบบไหนนะเพราะเราถกเถียงกันมานานนะว่าเออในเมื่ออยู่พรรคนี้ก็ไม่ควรเป็นงูเห่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ <laughs> ใช่ ครับ
อันนี้ผมไม่รู้ที่ตีท่านก็ตีความไปของท่านผมมันเขียนอยู่แค่นั้นน่ะ
อืม <laughs> อืมอืม
ผมเมื่อกี้ผมก็แค่ถามว่าไอ้อย่างเงี้ยผมถามว่าถ้าท่านอยู่พรรคนี้
ครับ อืม
คือมันง่ายมากถ้าท่านอยู่พรรคนี้แล้วท่านมีความคิดว่าพรรคนี้ไม่เหมาะกับท่าน
อืม
อันนี้ผมพูดเป็นการทั่วไปตาม
ครับ
ที่เขียนด้วยนะครับเดี๋ยวมาหาว่านั่นอีกนะครับคุณเอกจะไม่ได้บอกว่า
อ่าอ่าอ่า โอเคเข้าใจฮะ
เข้าใจเข้าใจ
ครับ
ก็เขาก็ให้พรรคเขาไม่ได้ไม่บังคับเลยว่าคุณเป็นแล้วคุณห้ามออก